แต่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กันที่ช่องปายกือค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่ปาย จะพาทุกคนนะคะ ไปดูการรีวิวหม้อ ทุกคน จะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ปายแม่งแบบเจ๋งว่าเดี๋ยวนี้แบบรีวิวหม้อรถอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าพี่ปายนะคะจะรีวิวหม้ออะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเลย ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ถ้าใครนะคะอยากมีรายได้เสริมแบบพี่ปายนะ แอดกันเข้าไปที่ @789ฟันจีเลยทุกคนที่นี่นะคะ โอ้ยมีอะไรให้ทุกคนนะคะ ได้เลือกเล่นมากมายเลย อีกอย่างนึงนะคะ พี่ปายนะรายได้เสริมก็จากการที่เข้าไป @789ฟันจีนี่แหละ เดี๋ยวพี่ปายจะทิ้งแอดไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยจะได้แอดกันได้ถูกต้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปแอดกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือหม้อนะคะ หม้อที่พี่ปายจะมารีวิวนะคะ ไม่ผิดค่ะทุกคน มันผิดตรงไหนอะก็มันก็หม้อไหมหรือใครจะเถียง ใครจะเถียงว่าไม่ใช่หม้อ มันก็หม้อนะ ใช่ไหมล่ะ ก็อันเนี้ยคือ มีความแบบอยากรีวิวมากเพราะไป F มาได้นะคะ กว่าจะ F ได้เนี่ยก็ยากนะทุกคนไม่ใช่แบบง่ายๆ เพราะว่าคน F เนี่ยเยอะมากๆ ถ้าว่าทุกคนดูแบบว่ากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเห็นแบบว่าเขาจะไลฟ์สดขายของกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนวะ บางคนก็ F ไม่ทันนะบางคนนะคะก็ F ไม่ทันแต่พี่ปายเฮ้ยมือไวว่า F ทันจ้า F ทันจ้าให้ทายว่าเท่าไหร่ ที่เขา F กัน ค่อนข้างที่จะทายยากนิดนึงนะคะอ่ะบอกเลยก็ได้ อันเนี้ยพี่ปาย F มานะคะ ประมาณ700กว่าบาท โคตรถูกอ่ะบางคนแบบอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วรีวิวทำไมวะ คือแบบ ถ้าใครแบบว่าเคย F ของอ่ะแล้วจะต้องแบบแข่งกับคนอื่นเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ของมามันจะเข้าใจความรู้สึกอ่ะเข้าใจ feel แบบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าแบบคนไม่ค่อยได้ F ของหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะแบบงงๆอะไรของมันวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็เดี๋ยวพี่ปายนะคะจะมาพาทุกคนนะคะ ไปดูหม้อใบนี้ว่าเขาใช้ทำอะไรแล้วก็ อาหารที่แบบว่าใช้กับหม้อใบนี้จะอร่อยแล้วก็แบบ ขี้เกียจพูดแล้วเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าพี่ปายจะทำอะไรให้กินกับหม้อใบนี้โอเคค่ะนี่ค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ปายจะพาทุกคนนะคะมาอบไก่กันนะคะจะเป็นหม้อที่ว่าคือหม้อตัวนี้จะเป็นหม้อ เขาเรียกว่าหม้อ อบแบบไร้น้ำมันนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาอบไก่กันว่าอบแล้วเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะอันดับแรกเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กก่อนนะคะ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กนะทุกคน ทีเนี้ย อ่ะ ใหม่ไม่ใหม่อ่ะเพิ่งมาเลยนะ เพิ่งมาเมื่อวานนี้เองนะคะ ใหม่ปะละไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรออกจากนี้เลยอ่ะ เขาก็จะมีตะแกรงมาให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้ น่าจะเอาตะแกรงวางข้างบนนี้นะ คิดว่านะ อันนี้ไม่ได้อ่านคู่มือเลย นะคะ แต่เดี๋ยว นี่นะคะ พี่ปายก็จะเอาตะแกรงวางไว้ข้างบนแล้วเดี๋ยวเราเอาไก่ใส่ นะคะ ไก่ใส่ลงไป ทุกคนเห็นไหม ไก่ใส่ลงไปก่อน เทไปเลยแล้วกัน จะได้ไม่เปื้อนมือด้วย อันนี้คือเราก็จะมาลองทำก่อนนะคะ ใส่ไก่ไปประมาณ 2 4 6 ชิ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำการอบกันว่ามันจะเป็นยังไง เอาใส่ไปในนี้ก่อนนะ มันจะกินได้ไหมวะ ไม่รู้นะ ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็นี่เดี๋ยวพี่พายพามาดูทุกคนนี่ อันนี้คือเขาบอกนะคะ ก็จะมี การอบเฟรนช์ฟราย การอบสเต็กนะคะ เค้ก น่องไก่ อันนี้ก็สเต็ก อันนี้ปลา อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่อ๋อ น่าจะเป็นปลานะคะ อันนี้น่าจะเป็นปลานะคะ ก็อันนี้พี่ปายอบไก่ใช่ไหม อบไก่ แต่ยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลยอะ ไก่ ทีนี้ถ้าเป็นน่องไก่เนี่ย เห็นไหม ถ้าเป็นน่องไก่เขาบอกว่าให้หมุนไปที่200 องศา แล้วก็ 25 นาที 25 นาทีนะคะ แล้วก็หมุนไปเลย 25 นาที เฮ้ย จะได้ยินเสียงการทำงานของมันนะ ได้ยินปะ ทุกคนได้ยินปะ มันจะดัง คืออย่างนี้ค่ะทุกคน ส่วนใหญ่อะคือเราจะเห็นการอบของหม้อตัวนี้ก็คือจะเห็นแต่ในแบบเขารีวิวกันในเฟซนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย คือใจจริงอะพี่ปายเนี่ยก็คืออยากได้มานานแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่มันจะแพงอะใบนึงก็ต้องแบบเกือบ 2,000 3,000 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็ วันนั้นเอฟมาได้700แม่งโคตรดีใจอะแถมต้องมารอลุ้นอีกนะว่าเฮ้ยมันจะได้จริงไม่ได้จริงอะไรอย่างเงี้ย พอของมาถึงจริงก็ดีใจสุดๆนะคะ ก็เลยแบบว่า เอาความดีใจ เอาความตื้นตันใจ เอาความเก่งของตัวเอง ในการ F ของทันเนี่ยมารีวิวหม้อให้ทุกคนดูนะคะ เผื่อทุกคนจะชอบ <laughs> แต่บอกตรงๆ บางคนนะส่วนใหญ่ไม่ชอบหรอก เพราะว่า แบบว่าเพราะว่าส่วนใหญ่พี่ปายทำเกี่ยวกับรถอะไรอย่างนี้ใช่ปะล่ะก็มาลองดูลองแบบว่าว่างๆอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะ ลองเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนการดูเอาแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะพี่ปายจะลองแบบว่าช่วงนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับการทำอาหารหรือแบบ อะไรเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูนะคะ ลองเปลี่ยนแนวดูนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับรถบ้าง อาจจะมีเกี่ยวกับกินบ้างอาหารบ้างอะไรนะคะ ก็ทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันว่าชอบแบบไหนแนวไหน หรือว่าอยากจะให้พี่ปายนะคะทำคลิปแบบไหนเนี่ยก็ลองเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ก็ระหว่างก็เดี๋ยวสักพักนึงอ่ะเราจะมาดูไก่กันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนหน้าตายังไงนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลาเปิดหม้อแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าไก่ที่เราใช้หม้ออบเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวไปเปิดหม้อพร้อมกันเลยค่ะ 5 4 3 2 1 ว้าว ทุกคน มันน่ากินมากเลยอะ แล้วมันแบบกรองน้ำมันออกมาให้เราด้วยอะคือเหมือนแบบ เป็นหม้ออบที่แบบทำให้ไก่เราเนี่ยรู้สึก มันไร้มันจริงๆว่ะอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เป็นไง หน้าตา สีสันน่ารับประทานมากเลยทุกคน เป็นไง โอ้โห เดี๋ยวพี่ปายจะพามาลองชิมนะ ว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะคะ อ่ะ นี่ทุกคนเป็นไงคะนี่ไก่ ดูให้ชัดๆ คือมันก็สุกนะ มันอบโดยไร้มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบคือ เหมาะนะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ลองชิมก่อน มันเป็นหม้ออบแบบไร้มัน อืม ร้อน อร่อย อร่อยมากอ่ะ อร่อย ทำไม่ต้องทำอะไรมากเลย เอาไก่ล้างไก่เข้าไปหมักแล้วก็อบ มันกินได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาทอด และอีกอย่างหนึ่งนะ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพอะทุกคน อาหารรัก มันเหมาะมากเลย เหมาะสำหรับคนที่แบบ รักสุขภาพนะคะ ไม่อยากแบบ มีคอเลสเตอรอลในร่างกายมากคือไม่ต้องทอดอะเอาง่ายๆ มันก็อร่อยนะ พูดถึง ว่ะอร่อยกินมือแล้วกันนะ อร่อยว่ะ เพราะว่าแบบ ควันขึ้น เฮ้ยก็ได้อยู่นะ มัน อร่อยแหละ ก็ อร่อยว่ะ ไม่มีอมน้ำมัน ไม่มีความรู้สึกของน้ำมันแต่ว่ามันก็ยังรู้สึกถึงแบบ คือรสชาติไก่อบอะ คล้ายๆไก่อบไก่ทอดเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าคือมันไม่เลี่ยน นะคะ และอย่างหนึ่งเราได้กินเนื้อไก่ล้วนๆก็คือแบบไม่ต้องแบบมัวมานั่งแบบกลัวอ้วนนะคะหรือแบบมันจะมีไขมันไหมมันจะอมน้ำมันไหมอะไรอย่างงี้นะคะง่ายเลย โคตรอร่อยอ่ะ อร่อยมาก อะไรอะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์ด้วย กด subscribe นะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ อยากหันมาลองทำเกี่ยวกับคลิปกินบ้าง ทุกคนว่าโอเคไหม ถ้าโอเคก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะมาทำอาหารอื่น ให้ดูนะคะว่า เอาอะไรไงจริงๆแล้วพี่ปายเป็นคนชอบทำอาหารมากเลยนะ แบบทำได้ทุกประเภทจะผัดจะทอดหอมอร่อยในพริบตาไม่ใช่ คือทอด ทำแกงทำต้มทำผัดทำทอดคือทำได้หมดอะ เข้าครัวมาตั้งแต่เด็กๆอะ5 ขวบก็เข้าครัวแล้ว อร่อยว่ะ หมดแล้วนะ คือมันแบบ เนื้อร่อน เนื้อไม่ติดกระดูกคือแบบมันนุ่ม มันไม่อมน้ำมัน อร่อยแถมแบบ ได้สุขภาพที่ดี ได้เยอะนะคะก็ลองไปหาดูแล้วกันนะคะมันเป็น หม้ออบแบบไร้น้ำมันนะคะยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนชมคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่ปายด้วยแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะอย่าลืมแอดเข้าไปที่ @789fungi เด็ดขาดถ้าใครอยากหารายได้เสริมอีกอย่างนึงนะผิดหวังมาจากค่ายอื่นนะบอกได้เลยว่า789 ฟันจีเนี่ยไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเพราะเขาเปิดมานานมากรุ่นแรกๆเลยนะคะอย่าลืมนะคะที่ @789fungi ค่ะโอเคบ๊ายบาย
We dance, we dance, we dance, we.